คลิปนี้หนุ่มเมืองกาญจน์จะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยว อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับไปเที่ยวงานลอยกระทงครับงานลอยกระทงอำเภอเชียงแสนติดริมฝั่งโขงเนี่ยนะจังหวัด เชียงรายครับท่านผู้ชมงานเขาเริ่มแล้วนะครับวันนี้นะครับเริ่มวันที่28ถึงวันที่6พฤศจิกาเลยนะครับ โอ้คงสนุกสนานน่าดูนะครับท่านผู้ชมงานใหญ่โต10วัน10คืนไม่รู้ว่าดนตรีหมอลำ อะไรอะไรต่างๆยังเล่นอยู่ไหมล่ะนะครับเห็นบอกว่าให้ยกเลิกไปนะ งานรื่นเริงไม่มีว่าอย่างนี้นะครับแต่ว่ากิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับอันนี้ก็ดำเนินการไปตามปกติจะลอยกระทงก็ลอยได้นะครับ ที่เชียงแสนครับท่านผู้ชมงานใหญ่โตมากๆเลย งานประจำปีของ อำเภอเขานะครับจังหวัด เชียงรายนะครับ นี่เลยประตูทางเข้าโอ้สวยงามนะครับชิงช้าม้าหมุนเต็มไปหมดนะครับ จริงๆแล้วก็งานเขาก็คงเริ่มมาวางของอะไรต่อมีอะไรตั้ง นานแล้วนะครับก่อนจะถึงวันงานวันนี้นะครับวันงานเลยนะครับ งาน ลอยกระทงนะครับที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ สถานที่เขาก็ลอย ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับมีบันได สวยงามนะครับที่ท้ายท่านจะเห็นนะครับที่ลอยกระทงของเขานะครับ อันนี้พาท่านผู้ชมมาดูภายในบริเวณงานของเขาก่อนนะครับก็ มีสวนสนุกชิงช้าม้าหมุนเหมือนกับงานทั่วๆไปนะครับ นี่เลยนี่เลยชิงช้าม้าหมุนครับนี่เลยเมื่อกี้หมุนอยู่อันนี้ไม่หมุนก็เลยเป็นรูปแบบนี้ครับ นี่เลย ชิงช้าม้าหมุน ต้องมีนะครับสวนสนุกงานที่ไหนก็ต้องมีกันทั้งนั้นนะครับ นี่เลย งานที่ไหนก็ต้องมีสวนสนุกกันนะครับถ้าไม่มีสวนสนุกก็ไม่มีงานนะครับ <laughs> โอ้ได้ข่าวว่าที่ไหนก็จัดกันเยอะแยะนะครับ งานลอยกระทงปีนี้นะครับแต่ว่าจะ ติดขัดอยู่ในเรื่องของ บรรยากาศจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ใน บรรยากาศที่โศกเศร้ากันนะทั้งประเทศนะครับเนื่องจาก พระพันปีหลวงนะครับท่านได้สิ้นพระชนม์ไปก็เลยทำให้บรรยากาศก็จะ ซึมเศร้าไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับงานทางราชการเขาก็ยัง ให้จัดกิจกรรมงานลอยกระทงได้แต่ว่าห้าม จัดอะไรคอนเสิร์ตคอนอะไรก็คงไม่ได้มีนะครับ งาน ลอยกระทงประจำปี 2568 นะครับ ปีนี้ไม่ค่อย จะรื่นเริงเท่าไหร่นะครับ เราก็ยังอยู่ในความโศกเศร้าอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลอยกระทงกันไปนะครับ ก็ไม่ได้ห้ามนะครับ เรื่องการลอยกระทง แต่ว่าห้ามเฉพาะการเล่น ดนตรีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเที่ยวงาน ลอยกระทงที่อำเภอเชียงแสนนะครับ นี่เลยนะครับสวนสนุกนะครับ เด็กเล่นที่ไหน ไม่มีสวนสนุกก็ไม่มีงานนะครับ <coughs> โอ้10 วัน 10 คืนก็น่าดูเหมือนกันนะครับ สำหรับงานลอยกระทงนะครับ ลอยริมฝั่งแม่น้ำโขงเลยนะครับ ที่อำเภอเชียงแสนที่สามเหลี่ยมแล้วนะครับอำเภอเชียงแสนก็อยู่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ฝั่งโน้นก็ จังหวัด แขวงบ่อแก้วฝั่งทางใต้ อีกมาหนึ่งก็จะเป็นเมืองของอะไรอ่ะสามเหลี่ยมทองคำนะครับ อยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำนะครับสำหรับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายตรงนี้ ติดกับแม่น้ำโขงครับ ติดกับแม่น้ำโขงและ <coughs> ขายเสื้อผ้าก็อู้นี่เลยครับ เตรียมกันอย่างดีนะครับ วันนี้เริ่มงานก็คงคนก็คงจะเยอะนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงวันงานก็เลยคนดูแล้วก็บางตาไปหน่อยนะครับ <coughs> ขายเสื้อผ้า อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดนะครับ ยาว ริมสองฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้เสื้อผ้าลดราคา น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับ <coughs> ตัวละ50 บาทนะครับ ใครอยู่ที่ไหนก็ไปลอยกันที่นั่นนะครับท่านผู้ชมหนุ่มบึงกาฬก็จะอยู่บึงกาฬก็จะลอยที่บึงกาฬนั่นแหละนะ กระทงอันนี้จะเป็นสไลเดอร์ของเด็กเล่นนะครับ <coughs> ก็ต้องมีพวกนี้นะครับสวนสนุกก็ต้องมีพวกนี้นะ <laughs> สวนสนุก งานที่ไหนไม่มีสวนสนุกก็ไม่งานไม่มีเป็นงานนะครับ ต้องมีสวนสนุกมีชิงช้าม้าหมุน มีที่ปาเป้าอะไรประมาณนี้นะครับ งาน ลอยกระทงก็เป็นงานออกหน้าออกตาของ ประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ว่างานเล่นๆนะ งานถือเป็นงานออกหน้าออกตาของเมืองไทยเลยนะครับ ชาวต่างชาติก็ยังมาพากันมาลอยเลยนะครับ งานลอยกระทง เป็นงานประเพณีนะครับสำหรับ ประเทศไทยเรานะครับ พ่อค้าแม่ขายก็ออกร้านกัน ทั่วทุกหนละแห่งนะครับ มีทุกที่เนี่ยมีทุกจังหวัดนะสุโขทัยอะไรเชียงใหม่เนี่ยโอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ งานลอยกระทง พ่อค้าแม่ขายก็สนุกขายเสื้อผ้าอาภรณ์ขายข้าวขายของนะครับ ของอยู่ของกินเต็มไปหมดนะครับ ที่ร้าน ที่ไหนก็มีกันทั้งนั้นนะครับสำหรับ งานลอยกระทงนะครับ งานลอยกระทง ปีนี้ คงไม่มีเธอเหมือนเดิมแล้วล่ะนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีไหมล่ะนะครับ หนุ่มบึงกาฬนะ อันนี้จะเป็นอะไรโคมไฟนะครับ สวยงามเหลือเกินนี่เลยครับริมฝั่งโขงนะครับ เป็นบันไดทอดยาวลงไปที่ลอยกระทงนะ ลึกๆเข้าไปก็จะลึกๆลงไปหน่อยก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ช่วงนี้น้ำโขงลดเยอะนะครับลดลงเยอะแห้งเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่เลย เห็นแต่เรือจอดอยู่ฝั่งกันโน้นก็คงน่าจะเป็นประเทศลาวโน้นนะครับ ไฟ แสงไฟอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แขวงบ่อแก้วนะครับ ติดกับ เชียงแสนนะครับ ไปลอยกระทงกันนะครับท่านผู้ชมครับ เที่ยวงานลอยกระทงกันนะครับท่านผู้ชม มีทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับลอยกระทง